คำมุนะครับ
ย่อมาจากอะไรฮะ
ก็คือชื่อของคุณยายครับ
อ๋อ
เป็นชื่อของคุณยายนะครับซึ่ง
นึกว่าเป็นชื่อเผ่าพันธุ์อะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับมันเลยไปพ้องกับชนเผ่าขมุในลาว
อ่า
ทุกคนก็เลยเข้าใจเป็นชนชนเผ่าขมุบอกไม่ใช่ครับเป็นชื่อของคุณยายผมซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่
อืม
ที่ห้านะครับของพระยาภักดีชุมพลนะครับก็เลย
ครับครับ ครับอืม
ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเลยแล้วคุณยายเป็นคนทอผ้าด้วย
อืม
มันก็คล้องจองกับที่เราจะทำเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องผ้าแล้วก็
พิพิธภัณฑ์ ครับ
ศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเป็นลักษณะของคนลาว
ครับ
นะครับ
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช็คอินริมทางจะพาท่านผู้ชมมาเช็คอินที่พิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นของอาจารย์คมกิจฤทธิ์ขจรเราจะไปดูที่มานะครับของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีต้นทางแห่งการกำเนิดอย่างไรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่มอยนะครับ
ครับ ขออนุญาตเรียกอาจารย์เอนะฮะ
ครับได้ครับยินดีครับครับ
ครับผมครับ อาจารย์เอครับมีแรงบันดาลใจมีที่มาอย่างไรที่คิดทำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับอาจารย์ครับ
คือเราเองเนี่ย
ครับ
เราเป็นลูกหลานทายาทรุ่นที่เจ็ดของพระยาภักดีชุมพลคือเจ้าเมืองคนแรกของชัยภูมิคือพระยาแล
อืม ครับ ครับ
นะครับหรือคนส่วนใหญ่จะเรียกว่า
อ่า
ท่านเจ้าพ่อพญาแล
ครับ
นะครับแล้วเราก็อยู่ในตระกูลทำผ้ามาตั้งแต่อดีตแล้วคุณยายผมก็ทอผ้า
ครับ
คุณทวดผมที่อยู่รุ่นที่สี่ก็ทอผ้า
อ่าฮะ
ผ้าส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นของคุณทวด
อืมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถึง ใช่ครับนะครับ
ถามนิดนึงคำมุแปลว่าอะไร
คำมุนะครับ
ย่อมาจากอะไรฮะ
ก็คือชื่อของคุณยายครับ
อ๋อ
เป็นชื่อของคุณยายนะครับซึ่ง
นึกว่าเป็นชื่อเผ่าพันธุ์อะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับมันเลยไปพ้องกับชนเผ่าขมุในลาว
อ่า
ทุกคนก็เลยเข้าใจเป็นชนชนเผ่าขมุบอกไม่ใช่ครับเป็นชื่อของคุณยายผมซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่
อืม
ที่ห้านะครับของพระยาภักดีชุมพลนะครับก็เลยก
ครับครับ ครับอืม็
เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเลยแล้วคุณยายเป็นคนทอผ้าด้วย
อืม
มันก็คล้องจองกับที่เราจะทำเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องผ้าแล้วก็
พิพิธภัณฑ์ ครับ
ศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเป็นลักษณะของคนลาว
ครับอืม
นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าได้มองข้างนอกเห็นศิลปะข้างนอกก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบางคนก็บอกเอ๊ะเหมือนล้านนาหรือเปล่า
อ่า
ก็ด้วยสมัยก่อน
อ่า
ล้านนากับล้านช้างเนี่ยเป็นเป็นศิลปะ
เหมือนเมืองเมืองพี่เมืองน้องกัน
แทบจะว่า อันเดียวกันเลย
อ่า
แต่ detail จะต่างกัน
ครับ
คือแม้แต่กษัตริย์ที่เคยปกครองพี่
อ่า
ก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช
อ่าฮะ
ท่านก็ปกครองสองอาณาจักรคือ
ครับ
อาณาจักรล้านนา
ครับ
และอาณาจักรล้านช้าง
ครับ
ศิลปะมันก็เลยไหลลื่นหากัน
อืม
แต่ของเราในฝั่งทางฝั่งทางอีสานทางพวกเราเนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยมีความละเมียด
อืม
เท่ากับล้านนา
ครับ
ภูมิอากาศ เป็นตัวกำหนดเนื่องจากว่าทางนู้นเขาอากาศเย็น
อืม ท่านรู้อากาศเย็น
ก็ตระกูลพี่อยู่เชียงรายใช่ไหมพี่ทุกอย่างก็จะเนิบนะสวยงาม
<laughs> ครับผมก็มาจากล้านช้าง
ครับผมแต่พอ
ครับ ครับ
มาตรงนี้
อ่า
ร้อนตอบแลบพี่อันไหนถอนเราได้ก็ถอนถอนถอนแต่ฟอร์มจะลักษณะคล้ายๆกับของ
ครับ อืม ครับ
ของล้านนา
อืม ขอกลับมาตรงนี้เรื่องพิพิธภัณฑ์เนี่ยพอหลังจากที่อาจารย์ทำร้านกาแฟแล้วนะครับ
ครับ
คนไทยเราอันนี้ต้องพูดถึงว่าคนบ้านเราเนี่ยหันมาสนใจพิพิธภัณฑ์อาจารย์มากขึ้นไหมครับอาจารย์
มากครับ
มากขึ้นนะ
มากเลยครับเป็นเป็นกุศโลบายที่ที่เยี่ยมมากพี่
ที่ได้ผลนะฮะ
ที่เข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาทานกาแฟ
ฮะ ฮะเขาก็เข้ามาเดินดูได้ฟรีเลยนะ
ทีนี้ ใครที่ ที่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเดินชมก็นั่งทานกาแฟรอใครอยากเดินเดินชมก็มาแล้วก็ยังมี
ฮะ ฮะ ฮะ
มี shop ที่เป็นของจากอ่าเราได้มาจากศิลปาชีพด้วยจากชาวบ้านฝากวางขายด้วยมาไว้
ครับอืม อืม
จำหน่ายซึ่งราคาก็เป็นราคาตามสมเหตุสมผลที่ไม่ไม่ได้เอากำไรอะไรมาก
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ก็มีไว้
อาจารย์ต้องการเผยแพร่
ครับซึ่งซึ่งซึ่งถือว่า
ครับ
โอเคมีผลตอบรับดีดีมากเลยอะพี่เพราะจากการที่เราเปิดร้านกาแฟ
ครับ ครับ ครับ
แล้วกาแฟเราก็เป็นกาแฟจากจากเมืองน่านนะครับที่เอาเข้ามา
อืม ครับ
มาแล้วก็เป็นกาแฟจากเชียงรายบ้านพี่ด้วย
อาจารย์ครับ มาถึงตอนนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมรายการผมเนี่ยคงสนใจนะฮะหลายส่วนแน่นอนอยากจะมาที่นี่มาอย่างไงครับอาจารย์
ครับพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิหรือเฮือนคำมุเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อยู่ที่กลางเมืองชัยภูมินะครับ
อืม
อยู่ถนนชัยประสิทธิ์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้า
ครับ
นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองเลยนะครับโทรมาผมจะรับสายเองนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ
ครับเฟซบุ๊ก
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มีไหมครับอาจารย์
มีครับใช้ชื่อว่าคมกฤษฤทธิ์นะครับ
ครับ อืม
นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เราเปิดต้อนรับทุกท่านที่ต้องการจะเสพศิลปะแล้วมาเจอ
ครับ
ภาษาบ้านผมเขาเรียกผีบ้าอย่างผม
เออท่านผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินเวลาในช่วงเช็คอินริมทางมีจำกัดนะครับแต่ผมได้คุยกับอาจารย์คมกฤชแล้วครับว่า ในอนาคตต่อไปผมจะมาขอทำซีรีส์ยาวๆเพื่อที่จะนำประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นรากเหง้าของสังคมไทยในปัจจุบันนี้ว่าในอดีตมีที่มาที่ไปอย่างไรท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงห้านาทีพบกับรายการคนนำทางทางททบห้าครับ